สวัสดีครับท่านผู้ชม เรามารับชมเรื่องราวข่าวสารของวงการฟุตบอลเอเชียว่ามีข่าวสารอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง กลายเป็นประเด็นข่าวใหญ่สะเทือนวงการฟุตบอลเวียดนามพอสมควร หลังจากที่ญี่ปุ่นได้เปิดโฉมทีมเต็งทวีปเอเชียไปฟุตบอลโลก 2026 ที่สหรัฐอเมริกา แคนาดา และเม็กซิโกเป็นเจ้าภาพ โดยทางสื่อญี่ปุ่นได้เก็บสถิติวิเคราะห์ทีมเต็งที่จะมีสิทธิ์คว้าตั๋วไปลุยฟุตบอลโลก 2026 โดยจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากผลงานในทีมปัจจุบัน ซึ่งโควต้าเอเชียได้ 8.5 ทีม ปรากฏว่าทีมชาติเวียดนามเป็นหนึ่งในทีมเต็งที่มีโอกาสไปลุยฟุตบอลโลก 2026 แต่กลับไม่มีชื่อของทีมชาติไทยกับโอกาสครั้งแรกในการไปลุยฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย โดยทางสื่อญี่ปุ่นได้ระบุว่าทีมที่มีคุณสมบัติเข้ารอบ 100% ประกอบไปด้วย ญี่ปุ่น ออสเตรเลีย และเกาหลีใต้ ส่วนทีมที่มีคุณสมบัติเข้ารอบ 90% ประกอบไปด้วย อิหร่าน ซาอุดิอาระเบีย และกาตาร์ และทีมที่มีคุณสมบัติเข้ารอบ 1% ประกอบไปด้วยซีเรีย UAE อุซเบกิสถาน โอมาน เวียดนาม และจีน ส่วนทีมชาติไทยสื่อญี่ปุ่นมองว่าไม่ใช่ทีมเต็งในการคว้าสิทธิ์ไปลุยฟุตบอลโลก 2026 แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่าทีมชาติไทยของพวกเราจะสามารถผ่านไปเล่นรอบสุดท้ายฟุตบอลโลกครั้งแรกในประวัติศาสตร์ได้หรือไม่